อ่าแล้วข้างบนใช่ปะ
จะเล่นข้างล่างปะล่ะ
แล้วแต่พี่อ่ะ เดี๋ยวนะลูกซองตัวละครเนี่ยมีเหมือนกันบ้างวะ
ไม่รู้อะ
นี่ไงไอเฮียวอร์เดนเนี่ยพี่น็อตไอสโมกของพิวลูกซองเหมือนกัน
อ่า กูเล่นลูกซองไม่เป็นอะดิ
เฮ้ยง่ายพี่
โอเคกูเชื่อมึงลุย
เอาล่ะพี่ซีดเอาไม่ใช่นี่หว่า
Op 4 drone has located the biohazard.
ยิงแฮทยิง
เอาละมึงเป็นเหี้ยอะไร
ยิงแฮทไปเลยก็ได้ยิงแฮทไปเลยก็ได้
กูอยากยิงมึงอะ
เอาไปตลกเหรอพี่ตลกมากเหรอ
เอาขอโทษขอโทษ
ไม่ได้ดู บันไดมาแล้ว บอกโอ้โหบันไดมาแล้วบันไดมาแล้ว
บันไดไหนวะที่เองบอก
บันไดก่อสร้าง เอ้า
เอ้า
คือใครตกไปตายวะ มีคนตกไปตาย
คนกำลังมา
อุ้ย โอ้โหจะเข้ามันใช้ปืนกลหน้า
Op 4 is securing the biohazard container.
ลูกซองไม่เห็นเทพ
Biohazard container securing paused. Take out the hostiles.
อยู่ในฮัทมันอยู่ในห้องนี่ใช่ไหม
เหรอ
เอ้ยหรือไม่อยู่อะเข้าห้องก่อนก็ได้ มันปิด barricade ได้ปะด่านเนี้ย
ไม่ได้มั้ง
แย่ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่เลนฟอร์ด barricade ประตูไอ้เหี้ย
เอาละ
เอาได้เหรอ
ได้
ไม่ได้ ให้เห็นนะ
หน้าห้องเลยครับ
เดี๋ยวนะมันเหลือตัวอะไรอะเหลือบั๊กเหรอ
บัก
งั้นบั๊กมันลูกซองมันเป็นลูกซองอะไรวะปืนกลเหรอ อ๋อมันเป็นปืนกลนะแต่มันติดลูกซองได้ อุ้ยมาซีอ้อมแว่นแว่นยิงยิงโคไว้แล้ว
Op 4 eliminated. Mission successful.
โคออป
ชี้อ่ะ
เนี่ยสนุปด็อกเขาจะไอ้นี่ใช่ป่ะเขาไลฟ์เกมชั่วโมงกว่าแต่ลืมเปิดไมค์มากูอัดเกมแต่กูลืมเปิดไมค์ด้วยตอนเนี้ย กูเพิ่งมาเปิดเนี่ย ฟิงก้าไม่มีบูทเลยไอ้ที่นี่ก็ไม่มีบูทนี่ก็ ไปซีโร่เลยกัน
คิดถึงไอโอเตโมเตลมากกว่า
หืม
คิดถึงอีเวนต์โมเตลอะ
คืออีเวนต์แล้วพี่
อีเวนต์พืชอะ
อ๋อ
ที่มึงกับกูเล่นกันตอนปิดเทอมอะ
อืมอืมอืม
ไป
Proceed to the biohazard container and secure it.
เอ้ยปืนพกเปล่าฮักก้าหน่อย
บอกใครอะ
Easy life easy way กูจะตายก่อนหรือเปล่าถามแค่นี้
ตามอยู่ครับ
หัวแตกแน่นอน โล ใครมันยิงเฮียอะไรเล่นนักหนาวะ
ผมก็มีอาจทราบครับ
มีควยอะไรปะล่ะกูจะเปิดตรงเนี้ยโอ้ย เยเกอร์มึงยิงหัวกูได้ยังไงวะ หูแม่งลูกซองกระจายหัวเลย
เอ้าเชียร์ข้างล่างข้างล่างว่ามาอยู่ข้างล่างห้องตรวจกระเป๋า
Resume securing the container once the threat is neutralized.
เยเกอร์ห้อง เล็กพี่น็อตเยเกอร์ห้องเล็ก เยเกอร์ห้องเล็ก <laughs> ยิงตัวสิวะยิงหัวสิวะไม่ได้ยิงตัว
Op 4 neutralized. Mission successful.
มึงเชื่อว่าไอ้เหี้ย ตัวมันแบบกลมกลืนกับฉากมากเลย
ตัวใครเยเกอร์
เออ
เมื่อกี้แม่งนั่งตั้งนานเนี่ยไม่มีใครยิง
อืม
นี่
ห้องวะล่ะ
คือทั้ง Attack กับ Defense คือทั้งสองฝั่งไม่จะเล่น <laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะเล่นห้องเดิมตลอดเลยเหรอเอ้ยเปลี่ยนบ้างดิเรามีทั้งสามคนด้วย
ที่ห้องเดิม
ไปห้องไหน
เอาล่างอะชั้นหนึ่งมีห้องเดียวอะ เซิร์ฟเวอร์มันคือโถงมาไอห้องเวิร์กช็อปปะวะ เออได้มั้งเอาเทเลอร์ก็ได้
โอเค
ยี่โอลิกวิ่งพุ่งไม่ได้เสียดายวะ ถ้าพุ่งได้นี่ ตัวมันจะแตกแล้ววะเหี้ยพุ่งใส่ทองอะ
Op 4 drone has located the biohazard container.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
พ่อออกมาแล้วพ่อออกมาแล้ว
โหดร้ายเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยมีโดรนด้วยเหรอ
มีมันก็เล่นมาอยู่ไหมเหรอ
กูเพิ่ง กูเพิ่งรู้มันใช้โดรนได้ด้วย
หุย what the fuck ไอ้เหี้ยพวกปืนกลแม่งได้เปรียบไอ้สัตว์ หน้าประตูปะ เฮ้ยเฮ้ยในห้องน้ำคนนึงไลออนในห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง
Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately.
ทะลุลงไปเลยทะลุลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยเออตรงนี้แหละข้างหลังอะหน้าข้างหลังอะช่างแม่งเหอะ
ฉลาม
They ceased to secure the container.
อุ้ย
Op 4 last stop standing.
เฮ้ย
Op 4 eliminated. Mission successful.
เฮ้ย ชุมทางเสียงทอง
อืม โจ๊กมาม่าอร่อยเอ้ยเอ้ยน้ำข้าวต้มมาม่ามันอร่อยดีว่ะ เอาล่ะพี่น็อต ไม่ใช่พี่ซีแต่เป็นพี่น็อต
ว่าไงครับน้อง
นี่ ไอพี่แล้วเราจะบุกไงวะ เราบุกไอ้นี่ป่ะ side street นะ ที่ประจำเราไงพี่
อยากไปไหนก็ไปเหอะมึงอะโตละ
อ่าได้แต่ผมจะเอา Nomad ไปเล่นไงปืนมันคุมง่าย
พี่อยากคุมหัวใจเธอ
โอ้ยคีมิโนโตะโกนิมุต ร้องถูกปะวะ
แปลกแปลก
Proceed to biohazard container location.
เออเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันเกิดเลยนี่หว่าอะไรวะ <laughs> นึกว่า
มันยิงหัวเพื่อนได้เลยเปล่าวะอยากรู้เหมือนกัน
ลองปะล่ะพี่
ไม่เอาอะเกรงใจเขา
ไม่ลองก็ไม่รู้ เฮ้ยยิงไม่ได้พี่น็อตยิงไม่ได้แว่นลองยิงดิ
อะไร
ยิงหัวเพื่อนอะ
บอก
เฮ้ยยิงไม่ได้ สวัสดี
อ่าน
เออไม่ได้จริงด้วย
ครับบอม ไปไหนมาเพื่อน
ไปตัดคลิปมาเพื่อน
โอเคเพื่อนตอนนี้กูกำลังอัดคลิปใหม่อยู่เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาชิบหายแล้วกูเข้ามาทำไมเนี่ย
เฮ้ยได้ได้ได้เดี๋ยวตัดให้ เอาตายแล้วเหรอพี่ เอาไม่ใช่พี่ดีกว่ามึงใครเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เชี่ย
อ๋อปืนดีด
One friendly operator remaining.
เกิน
We have been eliminated.
ไม่นะ
บ้ากูนะ
ไอ้เหี้ยกูตกใจจริงไอ้สัตว์กูนึกว่าพี่น็อตวิ่งนำกูเหี้ยสรุปแม่งไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย หลอนจริงเมื่อกี้
เลือกห้องอะไรเดียว
เอาชั้นสองอะพี่ชั้นสองเวลามันบุกง่ายมันจะวิ่งแต่บันไดเว้ยถ้างั้นอะมันจะไม่บุกทางอื่นแน่นอน ไงการคาดการณ์ระดับ pro player
ยาดาว แกดเจ็ตก็ใช้ไม่ได้
กลัว
จะเล่น
เอ้ยมอสซี่ดีกว่ามอสซี่ปืนมันยิงคุมง่ายกว่า มอสซี่มันเป็นคนเม็กซิกันทำไม มันพูดอังกฤษคล่องจังวะ
Op 4 has located the biohazard container.
เดี๋ยวจะเข้าแล้วหน้าประตูอะเชื่อดิ หน้าประตูจะมาแล้ว มาแล้วพี่หน้าประตูข้างหนึ่ง ตายไลออน ชั้นหนึ่งมีคนหนึ่งนะ
ศัตรูมาแล้วศัตรูมาแล้ว
อะไรวะ
ศัตรูมาแล้วศัตรูมาแล้ว
อะไรพี่
ไม่มีอะไร
ทำไมบ๊อบวายมันเยอะจังวะ
วันให้ทุกคนเลยมั้งเนี่ยไอ้
ไอ้เหี้ยติดกล้องด้วยอย่างนั้นอ่ะ เพื่อความหล่อเท่ นี่ไงยิงหนึ่งที
เฮ้ย
เอ้า
ตรงไหนตรงไหน
เส้นกลาง
ห้องนอนห้องนอน
กู กูไม่รู้มันเรียกว่าอะไร
นี่เหรอ ไอ้พี่น็อตถึงตายพี่
Friendly, last operator standing. Op 4 is securing the biohazard container.
กู โดนลุมอ่ะ
นี่เหรอ
อยู่หลังเตียงน้อง
เตียงไหนเตียงนี่เหรอ
เตียงปิงอะเตียงปิงอะ
เฮ้ยเชี่ยมันจะ contest แล้วนี่หว่า
Op 4 last stop standing.
หลังเตียงตัว ท้ายโอ้ ยเกือบแล้ว
They've ceased attempting to secure the container. Mission failed. All friendlies were eliminated.
<laughs> เห็นศพป่ะ เฮียโคตรเฮียเลย อ้าวเราไม่ชนะเลยนี่หว่า
ดีแล้ว
คอนเทนต์ไงพี่แพ้แมตช์หนึ่งชนะแมตช์หนึ่ง
Proceed to the biohazard container and secure it.
แล้วทำอะไรเงี้ยวะ ไอ้ยบัก <laughs> บักมันเอาปืนลูกซองออกเหรอวะ
เออมันไม่
โคตรเฮียเลยเฮีย บันไดมีคนหนึ่งกูได้ยินอยู่อะ
งั้นก็ ไม่งั้นก็โกงเกินอะดิ
ก็งั้นนะครับน้องๆอะไรพี่
เฮ้ยเบียร์มาหาพี่มาน้องขึ้นมามันขึ้น มันขึ้นแล้วก็เข้าได้เลยเว้ย
ผมมาถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันวางเบ็ดอันนี้ได้ ไอ้เขียวๆอ่ะมันวางได้
เยี่ยมเลย อยู่ห้องข้างบันได
วู้ ไปละไอ้เหี้ย
อ๋อกูแพ้มัน
โอ้โห
Friendly, last operator standing.
ไอ้เหี้ยเยเกอร์ใส่ suppressor มันทำให้แม่นขึ้นเปล่าวะ
หลักสูตรใหม่
You can do it, you can do it, Slade, you can do it.
You can do it, you can do it, you can do it. ใช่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  You can do it, you can do it.
Left, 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 yeah, yeah, yeah. โอ้ยยังมี reload ด้วย
Secure the biohazard container.
เอ้ยตายด้วยเหรอเอ้ยโดนด้วยเหรอเมื่อกี้
Stop securing the container.
โดน
เอ้ยโดนได้ไงวะ Run, run, don't stand still, run, run.
กำดาว กำดาว
Hostile activity. Neutralize the threat. All friendlies have been eliminated.
No.
อะไรมึงเนี่ยเลขหกเฮียอะไรเลขปีศาจเลยสัตว์ โอเคพี่ผมได้คอนเทนต์ละสองคลิป เยี่ยม